ริยาไปกับพี่ก่อน
เดี๋ยว
ไปเร็วๆสุริยาไงน้อง
พี่มาหาใครพี่ทักใคร ผมไม่ใช่สุริยาครับ
ไม่ใช่สุริยาจำพี่ไม่ได้หรือไงเนี่ย
ผมไม่ใช่สุริยา
ไม่ใช่สุริยา
ครับ
แล้วเจ้าเป็นใครเนี่ยฮะ
ฟังนะ
ฟังสองรอบแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
นี่คือไพรวัน น้องจ๋าจำเสียงได้ไหม
เหมือนเคยได้ยิน
ถึงพี่จะอยู่แสนไกล แต่ใจพี่อยู่ใกล้ เธอ
พี่จำได้แล้วอ๋อ ไมค์ ภิรมย์พรใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม นี่ออกอัลบั้มใหม่เหรอ
เนื้อเพลงก็บอกแล้วว่านี่คือไพรวันผมชื่อไพรวัน
ไพวัน
พี่เป็นคนตลกนะเนี่ย
พี่ไปตามหาสุริยาสุริยาอยู่ไหนเนี่ย
ผมเนี่ยไม่ใช่สุริยาสุริยาน่ะ รูปร่างเขาจะ
แต่ยังไง
สั้นๆนิดนึงใส่ชุดสีแดง
สั้น ใส่ชุดสีแดงสั้นๆอ๋อไม่เป็นไรขอบใจมากไอ้เนาะ
ตัวสั้นๆสุริยาตัวสั้นๆนะ
สั้นๆนะ
ครับพี่
นี่ได้ข้อมูลมาใหม่ เมื่อกี้พี่ทักคนผิดแต่ไอ้คนข้างในมันบอกว่าสุริยาเนี่ย สั้นๆใส่ชุดสีแดง เข้าไปเลยมีคนเดียว
งั้นก็ตามไม่ยากแล้ว
ดูดีๆดูให้ดีๆ
นั่งต้องนานโถ่เอ้ย
เออนั่นแหละ เอาละ
สุริยา
ตัวสั้นจริงด้วย
ทำไมไม่ทักพี่เลย
ผมไม่ใช่สุริยา
แล้วเจ้าชื่ออะไร
ฟังนะ
เฮ้ย
ผมฟ้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เอาวะ
ก็มาคงไปสังเกต ก็มาคงไปสังเกต สาวๆสังเกต
ว่าไงว่าไง
เขาว่าระยองพี่
เอ้ย โอ้
เฮ้ยกู
รู้แล้วรู้แล้ว
ใคร
นึกว่าใครโด่งชลชานี่เอง
เฮ้ยไม่ใช่
เอาใครอ่ะ
โลมา
อ๋อโลมาเหรอเนี่ยโทษทีโทษทีทักผิดทักผิดชอบมากเลยระยองฮิระยองฮิ
มึงเอ้ยรีบเล่นเว้ยซิปเริ่มปิแล้วเว้ยเฮ้ย
คนเดียวเท่านั้น ข้าอยากจะรู้เหลือเกิน มานี่หน่อย อยากจะรู้ คนอื่นนะเขาบอกชื่อกันหมดแล้วอยากจะรู้ว่าเจ้าน่ะชื่ออะไร
อยากรู้เหรอ
อยากรู้
ฟังนะ
ไอ้นี่มันเป็นกันทั้งหมดเลยนี่นะ
กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไป ทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่กรุงไทยเรื่อยมา
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
ใคร
พระเจ้าตากสินใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ใช่ที่ไหนแล้ว
อย่าเล่นนะ
ก็เห็นพูดตอนนี้
นี่
ไม่ใช่
มึงอย่าเล่นนะกูตกเวทีไปคนหนึ่งแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ที่หมาย
ผมสุริยา
สุริยาเหรอ
ว่าแต่พี่ใครเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตา
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ครับ
ถ้าอยากรู้อย่างนั้นก็ฟังนะ
นี่
โอ ม จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพ ทั้งที่อยู่โรงแรม
โรงงาน
โรงงาน
รู้แล้วใคร
ใคร
จ๊ะคันหู
ฮะ
ไม่ใช่เขาชื่อไอโอม เอาหวยมันขึ้นโอมมาชื่อโอม
โถ่เอ้ย
เพลงนี้ใครร้อง
อ๋อเหรอ
เออ
นึกว่าชื่อไอโอมโอ
นี่อยากรู้ไหม
ยอดรัก
ไม่ได้มาคนเดียว
เอามีอีกคนด้วย
ยังมีอีกคนหนึ่ง
เขายอดรัก
อันนี้ผมก็คลับคล้ายคลับคลา
จำพี่ไม่ได้หรือไงเนี่ย
ยอดรักยอดรัก
พี่ใครครับเนี่ย
อยากจะรู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นใคร
อยากรู้
ฟังนะ อ่ะเงียบฉี่เชียว พอกูฟังนะเงียบอ่ะ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
โหใช่เลยแบบเนี้ย
ใครขาดก็เจ้า น้ำตา ช่วยกูหน่อยมึงไม่ขาดกูเลยเหรอจะคิดกูแดกคอแล้วเนี่ย
ปล่อยนานๆตัวนี้จี๊ดที
ไอ้เวรจำได้ไหม
ถ้าแบบนี้
อย่างนี้มีคนเดียว
ใช่เลย
คนเดียว
ได้เลย
ลำไยไหทองคำ
ลำไยไหทองคำ
เพลงใหม่อะเพลงใหม่ที่ปล่อยเลยอะ
เพลงใหม่เพลงอะไรวะ พี่อยู่บ้านตลอดเลยพี่ไม่ค่อยรู้อะไรเลยไม่ดูโทรทัศน์ด้วย
เพลงใหม่ที่เขาออก
เออ
เพลงอะไรนะ
มา
ที่ featuring
ไอ้ที่ว่ามิจฉาชีพโทรมาเพลงอะไรนะ
เออ
อ๋อ
อย่าโอนนะอย่าโอน
อย่าโอน
อ๋อแน่
น
มุกนี้ไม่ได้จริง
ี่คู่แข่งกับจ่อยไม่ทองคำ
ใคร
ใครใคร
ๆใคร
คือกระ